วันนี้นะครับก็คุณกันจอมพลังเขาก็ไปช่วยน้องคนหนึ่งเนาะอายุ 15 น้องคนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับโดยเหตุการณ์เนี่ยก็คือว่าน้องอายุ 15 เนี่ยน้องผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไปใช้ชีวิตไปเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนนี่แหละแล้วก็โดนรุ่นพี่เนี่ยจับนะครับแล้วก็บังคับ เปิด น้องของน้องชายออกมาแล้วก็ฉีดสารแปลกปลอมเข้าไปที่ตรงนั้นน้องก็กลับมา บ้านบวมเปิดให้แม่ดูแดงแบบ แย่เลยนะครับน้องอ่ะก็บอกเลยว่าน้องอ่ะโดนบังคับแล้วก็โดนขู่เข็นมากแบบ ต้องโดนฉีดสารเข้าไปทีนี้เนี่ยน้องคนนี้เนี่ยเขาอาการโคม่าเลย คุณกันจอมพลังเนี่ยเขาก็ช่วยนะครับโดยพาประสานงานพามาหาหมอเนาะที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์หมอเนี่ยเห็นเนี่ยถึงกับช็อกเลยเพราะว่าความเสียหายเนี่ย 80% นะครับกับส่วนนั้นของน้องอ่ะ แม่เด็กเขาก็เอาเรื่องเพราะว่าเฮ้ยมาทำอย่างนี้กับลูกเขาไม่ได้ฝ่ายรุ่นพี่เองก็มาบอกว่าเฮ้ยน้องเขาอยากสมัครใจเขาอยากฉีดเอง น้องก็บอกไม่ใช่นะเขาโดนบังคับใครอ่ะจะไปอยากจะไปฉีดเองแล้วถ้าอยากจะฉีดเองรู้ไหมครับว่าเหตุเกิดที่ไหนอ่างล้างหน้าถ้าจะไปฉีดเองจะไปฉีดตรงอ่างล้างหน้าทำไมไม่เข้าไปห้องลับๆถูกปะมันเหมือนกับโดนจับบังคับอะไรอย่างนี้ ความเสียหายของตรงนั้นเนี่ย 80% คือเสียหายไปแล้วแต่โรงพยาบาลเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็พยายามจะรักษาบอกว่าสิ่งที่ตั้งแต่เคยเห็นการฉีดสารแปลกปลอมมาเนี่ยเคสของน้องเนี่ยโคม่าที่สุด อาการหนักที่สุดเลย แล้วก็คุณหมอเนี่ยพยายามจะช่วยเหลือให้ได้ดีที่สุดครับถึงแม้ว่าจะสูญเสียไปกว่า 80% แล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามครับค่ารักษาพยาบาลครั้งนี้เนี่ยมากกว่า 500,000 บาทครับโดยครั้งนี้เนี่ยคุณกันจอมพลังก็จะพาน้องเนี่ยไปหาบิ๊กโจ๊กครับเพื่อไปร้องเรียนแล้วก็ดำเนินการทางคดีต่อไป